หนูไม่อยากเป็นโควิดครับ ขอไปหนูขอโทษที่หนูเป็นโควิดนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทย วันนี้เรามีเรื่องดีๆมาแบ่งปัน คลิปนี้ เป็นคลิปจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าเท้าคำสิง จากคลิปวิดีโอใน TikTok ที่มีการแชร์ต่อๆกัน ตอนนี้คาดว่ามีผู้เข้าชม น่าจะเกิน 6 ล้านครั้งแล้วนะครับ มีผู้แชร์ ร่วม 20,000 ครั้ง พร้อมกับมีผู้กดหัวใจมากกว่า 600,000 ดวงให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่พบว่าตนเองติดโควิด แล้วก็ได้ขอโทษพ่อของเขาว่าป๊าป๊าหนูขอโทษหนูเป็นโควิด แล้วภาพที่เราเห็นต่อมาก็คือ ผู้เป็นพ่อโถมเข้ากอดลูกพร้อมน้ำตา และก็บอกลูกว่า หนูไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวหนูก็หายดีแล้ว เรื่องนี้สร้างความซาบซึ้งสร้างความประทับใจกับ ครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก เพราะในคลิปนี้ก็ยังมีลูกสาวคนเล็กที่ยืนอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าไปกอดพี่ชาย ทั้งที่เขาอยากจะกอดพี่ชายใจแทบขาด แต่เขารู้ว่าพี่ชายติดโควิด จะทำให้เขาติดโควิดไปด้วย ผู้เป็นพ่อเข้าไปสวมกอดลูกก็จริง แต่ก็ยังสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลา อย่าว่าแต่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ที่บอกว่าใจแทบขาดเลยครับ ผมเองเมื่อได้ดูคลิปนี้ก็ใจแทบขาดเช่นกันครับ ใจแทบขาดกับความรักของพ่อและแม่ที่มีให้กับลูกทั้งสอง แต่เรื่องนี้จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราเลย ถ้าเราดูแล้วเราก็ผ่านไป โดยที่เราไม่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะพบว่าครอบครัวนี้ได้มอบสิ่งดีๆ มากกว่าความประทับใจให้คนไทยทั้งประเทศด้วยครับ ประการแรกนั่นก็คือความรู้สึกรับผิดชอบของเด็กชายตัวน้อย เพราะเขารู้ว่า เขาติดโควิด เขาจะมีโอกาสที่จะไปเผยแพร่เชื้อให้กับผู้อื่น เขาจะเป็นภาระให้กับพ่อกับแม่ เขาจึงขอโทษพ่อกับแม่ทั้งน้ำตา เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดกับใครคนใดคนหนึ่งได้ ถ้าคนคนนั้นไม่ถูกปลูกฝังความรับผิดชอบ และ ผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้กล่าวโทษลูกว่าติดโควิด ประการที่สองเด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กที่ยืนอยู่ห่างๆ พร้อมกับร้องไห้ไปกับพี่ชาย ตัวเธอเองก็อยากไปสวมกอดพี่ชายและก็พ่อของเธอ แต่ด้วยความรับผิดชอบชั่วดีของเด็กหญิงวัยเพียงไม่กี่ขวบรู้ว่าการที่เข้าไปสวมกอดมันจะทำให้เขามีโอกาสติดเชื้อโควิดด้วย และหลังจากนั้น แม่ของเธอก็ได้พูดว่าหนูต้องตรวจโควิดด้วยนะคะแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ก็พยักหน้า รับปากที่จะตรวจโควิดด้วยประการที่3เราจะเห็นว่า ผู้เป็นพ่อเข้าไปสวมกอดลูกโดยสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลา แม้ว่าผู้เป็นพ่อจะมีน้ำตาจะต้องเช็ดน้ำตาด้วยเพราะสงสารลูก พร้อมกับปลอบลูกชายว่าหนูไม่ผิดเดี๋ยวหนูก็หายแล้ว สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่คนที่เขารักคือลูกชายของเขาต้องการกำลังใจดีๆและผู้เป็นพ่อก็ได้มอบสิ่งนี้ไปให้ ภาพที่ออกมา เป็นภาพที่เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ หากเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดจากการปลูกฝังของผู้ปกครองทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกทั้งสองคนมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม เรื่องอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ กลับกันภาพที่ออกมาเราอาจจะเห็นภาพเด็กชายคนนี้กล่าวโทษผู้อื่นที่เอาเชื้อโควิดมาติดเขา ผู้เป็นพ่อก็กล่าวโทษลูกชายว่าทำไมไม่ระวังตัว ทำสร้างให้เกิดเป็นภาระ แต่การปลูกฝังความรับผิดชอบที่มีต่อตัวเองที่มีต่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมกับครอบครัวนี้มากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่เพียงปลาบปลื้มหรือรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ครอบครัวนี้มีให้ต่อกันเท่านั้นนะครับ แต่ผมยังรู้สึกชื่นชมและภูมิใจในการสั่งสอนในการเลี้ยงดูของพ่อแม่คู่นี้ด้วยครับ เพราะว่าเขาได้สร้างรากฐานที่สำคัญให้สังคมไทยมั่นคงยั่งยืน ด้วยการสอนให้ลูกมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ในช่วงที่ผ่านมา ที่มีการประท้วงหรือปฏิกิริยาของเด็กรุ่นใหม่ที่มีต่อสังคม แต่ละคนก็ออกมากล่าวโทษ แต่ละคนก็ออกมาละเมิดสิทธิผู้อื่น จะต้องเห็นเหมือนกันถึงจะเป็นพวกเดียวกัน ใครเห็นต่างก็ถูกแยกไปอยู่ในพวกหนึ่งโดยอัตโนมัติเลย ทั้งที่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในกลุ่มที่ถูกจัดเลย ผมเห็นภาพนี้ออกมา ผมรู้สึกสงสารประเทศไทยมาก ที่อนาคตประเทศเราอาจจะล่มสลาย เพราะอะไรล่ะครับ มีแต่ต่อว่าด่าทอกัน ไม่รับฟังซึ่งกันและกัน มันไม่แปลกล่ะครับ คนถูกด่าเขาจะไม่พอใจ คนด่าทอก็ไม่รู้จักหาวิธีกล่าวโทษแต่ผู้อื่น สุดท้ายสังคมไทยก็ไม่ได้เกิดการแก้ไขอะไรเกิดขึ้นเลยจากการด่าทอกันไปมา ซึ่งมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้รากฐานของไทยงอนแง่น พร้อมที่จะล้มคืนได้ตลอดเวลา แต่เรื่องนี้กลับหายไปหมดจากความคิดผมเลย เมื่อได้เห็นคลิปของครอบครัวนี้ เพราะครอบครัวนี้ได้ปลูกฝังรากฐานที่ดีให้กับลูก ซึ่งลูกๆของเขาก็จะได้เติบโตขึ้นมากลายเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศไทยต่อไป และลูกของเขาก็จะมีลูกเขาต่อ และเขาก็จะได้สั่งสอนสิ่งดีๆให้กับทายาทเขาต่อไปด้วย เขายังได้ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่ เป็นสังคมที่อบอุ่น เป็นสังคมที่เห็นใจซึ่งกันและกัน สถาบันที่เล็กที่สุดของสังคมก็คือสถาบันครอบครัว แต่ทว่าเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุด เพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ท่านสามารถกดติดตามไว้ที่ตรงมุมล่างจอด้านขวาของท่านไว้ได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะได้แจ้งเตือนให้ท่านทราบทุกๆ ครั้ง นอกจากท่านจะติดตามได้ตามช่องทาง YouTube แล้ว ท่านยังสามารถติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ